หมูป่า หมูป่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมาก ขยายพันธุ์เร็วมาก ดูมันดูมันดูมัน ไอตัวเล็กๆนี่เอาไปเลี้ยงดีๆเชื่องมากนะครับ น่ารักมาก เลี้ยงหมูป่านี่เลี้ยงไม่ยากครับเพียงแค่มีเศษอาหารให้มันกิน แล้วก็ปล่อยมันมีพื้นที่มันอยู่ ขยายพันธุ์เร็วมาก การลงทุนเลี้ยงหมูป่าในเชิงเศรษฐกิจนี่ภายภาคหน้าเนี่ยผมว่าน่าสนใจ เพราะมันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย มีพื้นที่มัน หากินก็พอ ทนต่อโรคสูง อัตราการสูญเสียนี่มีน้อย นี่ลูก นี่เลย มาเร็ว มา มา อ่า มันน่ารักมากมันคุ้น น่ารัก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 อ่า เลี้ยงมันแล้วก็กินไม่ลงครับ สงสารคุ้นแล้ว ขายไม่ลง คุ้นคนมากให้มันกินทุกวัน ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อ่า เป็นไงล่ะ หมูป่านะ เดิมทีอยู่ในป่า พอถูกเลี้ยง ด้วยมนุษย์ด้วยคนมันก็กลายเป็นหมู่บ้านไป เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับ สนใจเลี้ยงเป็นในเชิงเศรษฐกิจนี่ผมว่า ใช้ได้เลย แต่หลังจากเลี้ยงมันแล้วก็กินไม่ลงครับ คุ้นกันละ มันคุ้นคนมากเลย คุ้นคนมากเลย นอนลงลูกนอนลงเอ้ยนอนลงเอ้ยพูดไงนอนลงนอนลง นอนลงเอ้ยหมูแสนรู้มาดูมันดูมัน ดูมันใครจะไปกินมันลง ฮะ ใครจะไปกินมันลง ดูมันดิ อืม หมูนี่มันชอบให้เกาพุง ชอบมาก นอนไปเรียบร้อย ดูมัน <laughs> หลับเรียบร้อยกินอิ่มนอนหลับ หมูป่า เดิมทีมีแค่สองตัว ตอนนี้มีเป็นร้อย ไปละ ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวกระดิกหางกระดิกหาง กระดิกหางดิ เออกระดิกหางเออ มันรู้เรื่องมากเลยตัวเนี้ย โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ